สวัสดีครับทุกคน ใครที่ทำงานหนักขาตึงปวดขานะครับ แวะมาที่นี่เลยครับ ที่งานมายกกระบัตรกับบูธตอกเส้นสีไพรนครปฐมครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่หมูครับ สวัสดีครับพี่หมู
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นการนวดแบบไหนครับพี่
เป็นการนวดเหยียบค่ะทำงานหนักขาตึง
อ่า
อ่าพวกที่ยืนนาน พวกยืนนานแล้วก็พวกที่ทำยกของหนักอะไรพวกนี้ค่ะ ก็คือว่าเป็นการเหยียบช่วยให้ขาเนี่ยมันคลายเส้นคลายว่าอันนี้เป็นภูมิภูมิปัญญาชาวบ้านเนอะตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายเรา เขาก็เหยียบกัน แล้วก็ราวตัวนี้มันเป็นราวคู่ เพื่อว่าช่วยในการทรงตัวไม่ให้ดิ้นไปดิ้นมา เป็นการ save ตัวลูกค้าแล้วก็ save ตัวพี่หมอนวดด้วย
อันนี้พี่ยก อ่า จุดนี้มาไว้ที่บูธเลย
ใช่
โอ้สุดยอดมากพี่
มันมันเป็น option เสริมเพื่อที่ว่าช่วยให้ประสิทธิผลในการนวดดีขึ้น เห็นผลชัดเจนขึ้น
ก็คือคนที่มานวดที่บูธของสีไพรนครปฐมเนี่ย จะต้องได้ความสบายกลับบ้านไป
ได้ความสบายกลับไป
เสียเงินแล้ว คุณก็จะต้องได้ความสบายด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ทั้งสองสองร้านร้านสองสาขาเรามีราวเหยียบทั้งสองร้าน
อ่า
แล้วทุกคนก็จะใช้ตัวนี้เสริม เพราะว่าองค์รวมของตอกเส้นสีไพรคือเคาะนวดเหยียบสับจัดดัดดึงเจ็ดขั้นตอนบูรณาการ ค่ะ
อย่าลืมนะครับ แวะมาที่บูธตอกเส้นสีไพรนครปฐมได้นะครับ อยู่ติดกองอำนวยการนะครับ ตรงนี้เลยครับทุกคน มองป้ายชัดๆนะครับ สีน้ำเงินนะครับ บูธตอกเส้นสีไพรนครปฐมนะครับ อย่าลืมมาใช้บริการเรานะครับ